นะคะทุกคน
ทุกคนครับ
ตอนนี้เราหยุมตากันก่อนที่จะเปิดเสียงไลฟ์นะคะอ่ะกดแชร์ก่อนค่ะ กดแชร์ก่อนเด้อกดแชร์ก่อนเด้อมาแล้วครับ เมื่อกี้ไปไหนมานะ
ไป service รถมา
ฮะ เดี๋ยวมานี่มันจะหล่นแล้วเนี่ย ไม่ทำไม เป็นการเป็นงานไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลย สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมยังไม่แชร์แป๊บ
ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้มาแพรไม่เคยมานั่งไลฟ์สดหรืออะไรในมุมนี้เลยอันนี้คือครั้งแรกที่เรามานั่งในมุมอันนี้คือเป็นมุมหน้าบ้านนะคะเป็นมุมหน้าบ้าน สายซูมไลฟ์ตอนแรกจะกลับบ้านแล้วก็คือโดนสกัดดาวรุ่งว่าอย่าเพิ่งกลับนะคะเรามีไลฟ์สด เออเรามีไลฟ์สด
บ้านสายซูมอยู่ที่ไหนครับ ไม่ใช่ ไม่ล่ะคือจริงๆเป็นคนอีสานใช่ไหมเป็นคนที่ไหนครับ
คน สารคาม
ที่เดียวกันเลย อ๋อ
อืม
นี่สารคาม ร้อยเอ็ด
ฝากทุกคนกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะเดี๋ยววันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกันแล้วก็มาส่งกำลังใจให้สำหรับ ผู้ที่ประสบภัยประสบภัยแผ่นดินไหว ตื่นขึ้นมาประมาณบ่ายสาม
ครับ
ถ้าตื่นบ่ายสามโมงแล้วแบบ เลื่อนไปเฟซเห็นคนบอกว่า แผ่นดินไหวอะไรอะไรวะ
แต่ผมอยู่ทันเหตุการณ์ นอนอยู่เป็นฟีลประมาณว่าเหมือนบ้าน บ้านมีคนมาขย่ม
อืมอืม
แต่แป๊บเดียวแล้วก็ลองหลับตาว่าเราน่าจะเวียนหัว
อืมอืม
ลองหลับตาแล้ว พอหลับตาแล้วมืดไปหมดเลยก็เลยต้องลืมตา
เออ อืมอืมถูก
หยอกเล่นหยอกเล่นไม่จริง
อันนี้พูดถูก
อันอันเมื่อกี้ติดตลกอันนี้คือพูดจริงว่าเหตุการณ์แบบนี้ผมว่ามันระทึกมาก
อืม
ประเทศไทยนะนะตอนนี้ผมว่าเหตุการณ์เราอย่างที่ผมบอกว่าเรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายอ่ะ
อืม
ชีวิตเราไม่รู้เลยว่าในแต่ละวันอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างเหมือนนั่งๆอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมอืมอืม ใช่
เราไม่รู้เลยนะเราไม่สามารถไปคิดได้ว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้
ใช่ อืม
แล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่เหตุการณ์ที่มันจะเกิดในแต่ละวัน
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลตัวเองนะครับรักกันไว้รู้จักให้อภัยกัน แล้วก็ อยู่ในกับปัจจุบันที่เราเลือกแล้วทำให้มันดีที่สุด
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนวันนี้ พอเราเห็นเหตุการณ์กับ กับพี่ๆน้องๆด้วยกันที่เขามีอาชีพการงานที่ทำอะไรอยู่สูงๆแล้วก็ประสบภัยกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเงี้ยทั้งๆที่แฟนคลับเรา
อืม อืม
SP น่ะก็มีด้วยนะทุกคน
ใช
ก็ก็เจอเห่ตุการณ์แบบนี้ ผมเห็นในกลุ่มนะเชื่อไหม ขนาดเรานอนอยู่ทุกคนผมนอนอยู่นะ
อืม
มันรู้สึกเคลื่อนไหวขนาดเนี้ยใจมันยังจะหายเลยมันเหมือนเราเล่นม้าหมุนอะไรที่มันเร็วๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วลงมาแล้วมันมันเวียนหัว
อืม
อ่า feel ประมาณนั้น
อืม
แต่คิดดูว่านี่มันคือสถานการณ์จริง
อืมใช่
มันมันมันน่ากลัวจริงๆครับวันนี้นางเอกก็เลยคิดว่าเราตั้งใจทำโปรเจกต์นี้อยู่แล้วจะยกเลิกก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ปกติแพรอ่าปกติว่าจะเลื่อนแล้วแหละว่าจะเลื่อนวันเปิดตัวลิฟต์แต่พอแพรก็เลื่อนไปเลื่อนไปเจอไปเจอข่าว เขาบอกว่ามีแบบขาดแคลนน้ำดื่ม
ครับ
อ่าคือต้องการแบบรับบริจาคทั้งทั้งน้ำทั้งสิ่งของทั้งปัจจัยต่างๆนะคะแพรก็เลยมองว่าอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไม่เลื่อนเดี๋ยวเรามาเปิดตัวเอาฤกษ์เอาชัยเลยดีกว่าถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยและนำอ่ากำไร นำรายได้บางส่วน
อ่า
อ่าบริจาคในส่วนนี้เลยนะคะเพราะว่า คือถามว่า เฮากับเฮ็ดหยังบ่ได้หลายช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะคะช่วยอะไรไม่ได้เราทำเราทำได้เท่าที่ที่เราเราเราจะทำทำได้ทำเท่าที่เราจะทำได้ ช่วยเหลือได้นะคะเพราะว่า คนไทยคือกัน เป็นเพื่อนร่วมโลก ด้วยกันซึ่งเราเห็นเหตุการณ์แล้วคือมันน่ากลัวมาก คนใกล้ตัวเราด้วย
ใช่
แฟนคลับที่แบบใกล้ชิดเราด้วย ญาติพี่น้องเข้าพร้อมจังสินะแต่ละคนก็แบบ
เอา
คือมัน มันตกใจอ่ะมันไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดการแบบนี้แล้วนั่งอยู่ในตึกแล้วมันถล่มลงมาแล้วเรา
คือ
มันจะเป็นยังไง
จะบอกว่านอนพอพอเราได้นอนใช่ไหม feel การที่เราได้นอนอ่ะพอเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาขย่มเตียงเราแบบเนี้ยมันขนาดเรานอนอยู่นะแล้วคิดดูว่าคนที่ประสบภัยอ่ะ
อืม
แผ่นดินไหวแบบเนี้ย
อืม
แล้วเขากำลังทำงานอยู่ แก่ที่สูงสูง
เออใช่
คนเหล่านี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าภาพที่ผมเห็นที่บางทีแบบ ทับอามั่งอะไรผมดูไม่ได้
อืม
มันมันสะท้อนถึงกับตัวเองอะ
เราเห็นคลิปอะที่เขา
เราเนี่ยเราอาชีพการงานเราเนี่ยเราแค่เหนื่อยนะ
อืม
แต่เขาเนี่ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
เสี่ยง อืม
แล้วบางทีเป็นเสาหลักครอบครัวด้วย
อืม
บางทีเราไม่รู้เลยว่า คนที่บ้านน่ะในทุกๆวันน่ะรอคอยกินข้าวบางคนก็มีลูกบางคนก็เป็นเสาหลักครอบครัวอยู่แล้วถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยครอบครัวทำไงต่อแล้วทุกคนคิดดูว่า
อืม
บางท่านที่เกิดประสบภัยแบบนี้ณตอนนี้บางทีขาเจ็บ
อืม
เฮ้ยถ้าเขาเดินไม่ได้นะ เนี่ยวันๆที่เขาทำงานเกี่ยวกับตึกสูงๆที่เราได้อยู่เราได้สบายเนี่ยผมมองว่า คนเหล่านี้นะเป็นคนที่แลกชีวิตให้กับเราเลยนะ
อืม
ได้เงินด้วยแลกชีวิตให้กั่บทุกๆคนด้วยมันก็คือหน้าที่การงานของเขาที่เขารับผิดชอบ
ใช อืม อืม
แต่เขาต้องเสี่ยงอยู่ใน ฝนตกอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเหล็กไม่พร้อมบ้างอะไรไม่พร้อมบ้าง
อืม
เราไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากกำลังใจเลยนะพี่ผมเองก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งที่รู้สึกว่า
ใช่
เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยกับครอบครัวที่ เอ่อเจอผลกระทบอยู่ผมรู้ว่ามัน มันเป็นเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจสุดๆอ่ะมันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่
ใช่ แล้วมันก็เป็นบทเรียน
อย่างน้อย
ให้เราได้มีสติมากขึ้นอย่างเช่น
อืมอย่าง
เหมือนเราเห็นว่าเอ้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับเราหรือว่าถ้าเราพลาดไปเลยโดยที่แบบเราอาจจะไม่มีลมหายใจต่อเลยก็ได้เราคิดว่าเอ้ย เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่า ทำชีวิตปัจจุบันให้ดีที่สุดมีความสุขที่สุดอืมอย่าไปยึดติดกับอะไรเยอะแยะมากมายหรือไม่รู้ว่าจะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะถามว่าผลกระทบที่เกิดกับแพรวเนี่ยบ้านที่รังสิตคลองคลองสอง อะไรบ้างนะคะ หนูก็รู้ดอกเพราะว่าหนูตื่นขึ้นมาหนูก็เห็นตื่นขึ้นมาเปิดประตูออกมาเห็นเห็นฝุ่นละอองอะเต็มไปหมดแล้วสระว่ายน้ำจากที่น้ำมันเต็มจากที่น้ำมันเต็ม มันลดลงมาเหลือตรงเนี้ย แล้วก็เห็นไอ้ไอ้ฝุ่นแล้วก็เป็นเป็น ละอองดอกไม้อะลอยเต็มสระเลยนี่ก็เลยถามว่าป้าแจ๋วป้าแจ๋วทำไมมันทำไมสระว่ายน้ำมันเป็นแบบนี้ ป้าป้าแจ๋วบอกว่าบ่หูยังตีว่าแผ่นดินไหวนี่นี่ห้องกระตือนบ่รู้ยังเลยตีกะกะหูอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันมามันมากระทบถึงรังสิตด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ แล้ว
โอ้ยกระทบกระทบหลายหลายจังหวัดอยู่นะ
อ่า แล้วทีนี้แพรก็เลย แล้วก็ป้าแจ๋วเล่าให้ฟังว่าลุงเคนตกชักโครก ตกยังไงหมายถึงว่าเหมือนคนกำลังจะนั่งอ่ะแล้วมันโยก
อืม อืม
แกนึกว่าแกเป็นแกเป็นเขาเรียกอะไร
เวียนหัวหน้ามืด
อ่าอ่านึกว่าวูบนึกว่าตัวเองเป็นอะไรเมาค้างหรือเปล่าหรือแบบจะวูบอย่างเงี้ยแกจะนั่งชักโครกอ่ะคือแกตกชักโครกอ่ะ อ่าลุงเคนตกชักโครกแล้วกำลังจะพาเด็กมาเล่นหน้าบ้าน เด็กบอกว่าเวียนหัว คิดดูลูกฉันนะบอกว่าเวียนหัว อ่าเวียนหัว แล้วก็วิ่งอุ้มหลานวิ่งเข้าบ้านอ่ะวิ่งไปแบบ คือทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ป้าแจ๋วก็คิดว่าอ๋อฉันเวียนหัวเหรออะไรเงี้ยอืมแล้วมัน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 สะเทือนแบบประมาณว่า มันก็ไม่ได้แบบเยอะแต่ว่าน้ำในสระนะคะมันอย่างนี้เลย มันตีเลยมันตีอย่างเงี้ยเลย
จะบอกให้ว่า ผมขับรถเข้าเส้นลาดอ่าเข้าลาดพร้าวอันนี้
อืม
อ่าแม่โทรมาเป็นไงบ้างลูก นู่นนี่ถามไถ่เป็นห่วงนะครับแล้วเชื่อไหมว่าระหว่างทางไปกับพี่บอยเนี่ยขับมาโอ้โหโรงพยาบาลนี่คือแบบนั่งพัดกันนั่งอะไรกันอยู่ข้างนอกหมดเลยนะแล้วเขาก็เอาคนแบบเอาคนออกจากที่ทำงานอะเต็มเลย
อืม อืม อืม
มันทำให้รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ย ที่ผมบอกทุกคนว่าชีวิตเราเนี่ยอะไรที่มันมีความสุขทำไปเถอะครับที่มันไม่เดือดร้อนใครเรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายวันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าครอบครัวเราจะมีคนอยู่ครบหรือเปล่าผมไม่ได้แช่งหรือไม่อะไรนะเพียงครอบครัวผมเองพรุ่งนี้ยายผมจะแข็งแรงอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
อืม ใช่ อืม
พรุ่งนี้ตัวผมเองผมตื่นมาผมยังจะ มีร่างกายครบขนาดนี้หรือเปล่าเราไม่รู้เลยปวดแขนปวดขาเราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นในทุกๆวันอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ
อืม
ยังไม่ได้พูดบอกไปเถอะครับให้มันมีความสุขกับชีวิตเรา
อืม
บางทีเราอาจจะทำงานจนลืมคนที่บ้าน ว่าเขาเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าทุกๆคน เป็นห่วงเรายิ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะ เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวทุกๆคนมีหน้าที่การงานที่ต้อง ออกจากบ้านมาทำงานต่างจังหวัดในอาชีพของตัวเองทุกคนต้องมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยผมคิดว่ารักษาชีวิตเองให้ อยู่รอดปลอดภัยในทุกๆวันชีวิตคนอื่นจะเป็นไงปล่อยเขา
ใช
โฟกัสชี่วิตเราอะไรที่มีความสุขทำไป เราไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วก็ดูแลตัวเอง นึกถึงคนที่บ้านเยอะๆ
ใช่ค่ะ
อืม
เออแต่ละคนแบบเป็นยังไงบ้างอยู่ในพื้นที่ไหนกันและเจอผลกระทบแบบไหนบ้างนะคะ แชร์แชร์กันช่วยเหลือกันนะคะ
ฝากอะไรพิมพ์ไม่ดีบอกไปช่างเถอะครับผมเหตุการณ์เกิดขนาดนี้เขายังมีกระจิตกระใจยังมานั่งบูลลี่คนที่ผมก็
อืม อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับดูแลตนครับดูแลตัวเองครับผม
ใช่ ที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้นะคะใช้ชีวิตไปเถอะค่ะไม่ต้องไปเบียดเบียน
สิ่ง
ใครไม่ชอบใครก็แค่เลื่อนผ่าน ถ้าเรารักใครชอบใครก็แค่สนับสนุนกันแค่นั้น
ผมว่า ผมว่ามันห้ามไม่ได้หรอกถึงเหตุการณ์เกิดขึ้นขนาดนี้
อืม
ชีวิตคนถ้ามันมันคิดไม่ปรับหรือว่าไม่มองมันก็แก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองข้ามตรงนี้ดีกว่าผมจะรักษาเนื้อรักษาตัวและดูเพราะว่าผมต้องดูแลครอบครัวครับ
ใช
ผมคิดว่าคุณก็ต้องดูแลครอบครัวเช่นกันชีวิตมีค่าผม
่ ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตให้คุ้ม ที่เราได้เกิดมาเป็นคน
อืม
ผมว่าดีที่สุดแล้วเป็นคนนี่คือว่าถือว่ามีบุญและได้เกิดมาเป็นคนในในชาติเนี้ย
ใช่ ใช่
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่เราจะเปิดตัวลิฟต์เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราก็จะรอเอาลิฟต์มาวางตรงนี้แล้วจะพูดคุยเพราะว่าเราตั้งใจว่าเรามีเวลาว่างจริงๆเราอยากจะเลื่อนไลฟ์นะทุกคนผมคุยกับนางเอกว่าเราอยากจะเลื่อนไลฟ์ด้วยสถานการณ์แบบนี้
อ่าโอเค อืม อืม
แต่ เราตั้งใจที่เราจะเปิดวันนี้แล้วแล้วเราก็เลยมองว่าวันนี้เราได้ส่วนหนึ่งที่ทุกคนรับลิฟต์ไป เล็กๆน้อยๆเราจะเอาเงินตรงนี้
อืมอืม
ช่วยกับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวบุญเราเหมือนเราได้ทำบุญด้วย
ใช่ค่ะ <coughs> ค่ะ
เราทั้งสองคนที่มาร่วมไลฟ์สดครั้งนี้ เราไม่ได้เปิดแค่ตัวลิฟต์นะครับเพราะเหตุการณ์ตอนนี้มันเกิดขึ้นขนาดนี้บางคนจะมามองว่าคุณยังมาเปิดตัวลิฟต์มีกระจิกกระใจเปิดงานทุกคนครับ
อืม
ผมเองก็มีงานกันในทุกๆวัน
ใช่ใช่
และ ผมตั้งใจที่ว่าเป็นงานของนางเอกทุกวันนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมว่าช่วยกัน นะครับแล้วผมมองว่า เราตั้งใจที่เราจะเปิดตัวนี้ก็คือเปิดตัวนี้เหมือนเดิมแต่เรายังนำเงินเล็กๆเล็กน้อยๆส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่เอาตรงๆนะคือลิฟต์ที่แพรจะเปิดตัวเนี่ยวันเนี้ย ทุกคนเตรียมเตรียมนะคะเตรียมเตรียม เอฟ เลยอ่าเนี่ยที่แพรทาไว้บนแขนเนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นเฉดสี ลิปนะคะกล้องไหนดี อ่าเฉดสีลิปนะคะเอากล้องนี้แหละกล้องนี้แหละเฉดสีลิปแล้วทีเนี้ยตัวเนี้ย เป็นเป็นพราว matte lip นะคะเป็นพราว matte lip ซึ่งตัวเนี้ย แพรจะขายในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้เป็นวันที่เปิดตัวแพรจะขายในราคาแค่ ถูกถูกถูกมากๆ แล้วก็แพรจะนำเอากำไรเล็กๆน้อยๆตัวเนี้ยคือกำไรมันไม่เยอะค่ะกำไรไม่เยอะอ่า
ครับ
กำไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย แบ่งไปทำบุญนะคะแล้วก็ โอนบริจาคเป็นจะเป็นจะเป็นเงินบริจาคให้สำหรับอ่ามูลนิธิหรือหน่วยงานที่ เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ